ของจังหวัดน่านนะครับในวันพฤหัสบดีที่ 6 กุมภาพันธ์ ชัยณรงค์ วงศ์ใหญ่ ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน กล่าวต้อนรับท่านประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน
ที่เรามีการขับเคลื่อนกัน นะ ก็ช่วงนั้นผมก็ได้รับผิดชอบในเรื่องนี้โดยตรงนะครับในฐานะเป็นรองผู้ว่า
เรามีหน่วยงานให้บริการ ซึ่งที่ผ่านมาน้องๆกลุ่มนี้ก็ได้รับการพัฒนาทักษะเพิ่มขึ้นมาตามลำดับ จนไปสู่เรื่องของ
อนุญาตนำทุกท่านชมวิดีทัศน์ ประชาสัมพันธ์โครงการ เกี่ยวกับโครงการ
ชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ
แต่ละปี จะมีลูกที่ครอบครัวมีฐานะยากจน หลังจากเรียนจบการศึกษาภาคบังคับเป็นจำนวนมาก ทุกปี และก็มีแนวโน้มอาจจะเพิ่มมากขึ้น เด็กกลุ่มนี้เนี่ยในอดีตที่ผ่านมา ทันที โดยต้นน้ำเนี่ย คุณครูแนะแนวก็จะสำรวจก็จะกลางน้ำ สถาบันหรือว่าสำนักงานพัฒนาฝีมืองานจังหวัดซึ่งมีอยู่ทุกจังหวัด ก็จะเป็น
ชีพได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน จนประสบผลสำเร็จ ส่งผลให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้รับ
งานจัดหางานจังหวัด จะร่วมกับหอการค้าจังหวัดสภาอุตสาหกรรมจังหวัดไปสำรวจตำแหน่งงานว่าง
สามารถเข้ารับการอบรมเพิ่มทักษะด้านอาชีพควบคู่การเรียนหลักสูตรสามัญพร้อมทั้งใช้นักเรียนเป็น
ท่านผู้ตรวจราชการ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานท่านผู้ตรวจชาติวุฒิทองกัน ห่วงใย แล้วก็อยากจะมา รับฟังปัญหา แล้วก็อยากจะมาให้กำลังใจ คณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการ ถ้าจะว่าไป ในการ ขับเคลื่อนโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ แก่นักเรียนที่ไม่ได้ต่อจะไปได้ แต่สิ่งที่อยากจะชวนทาง จังหวัด
รักษาจักรยานยนต์นะคะของปีงบประมาณ 67 ค่ะ ปัจจุบันทำงานเป็นผู้ช่วยช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ร้านสียานยนต์ในภายภาคหน้า ถ้าเกิดเขาสูงอายุไม่สามารถทำงานได้ เขาจะมอบเครื่องไม้เครื่องมือให้เขาสามารถเฉลี่ย 15,000 บาทต่อเดือนค่ะ คนที่ 4 นะคะ นายธนากร ผ่านการอบรมหลักสูตรช่างเดินสายไฟ
ยาค่ะ
สวัสดีครับ ผมสุทธิพันธ์ ยา ผม ได้นำความรู้จากการฝึกอบรม สร้างรายได้ให้กับตัวเองและครอบครัว
40,000ใช่ไหม ก็40,000ก็ลองดู นะเอาเข้าเคสในการให้ความช่วยเหลืออีกได้ครั้งละ40,000โดยที่ไม่ได้เบิกซ้ำซ้อนกัน เนี้ยนะ
มีโอกาสหรือด้อยโอกาสก็จะได้สามารถมาเรียนและหาอาชีพช่วยครอบครัว
เป็นโครงการที่ดีสำหรับผู้ที่ไม่มีโอกาสศึกษาต่อ มันเป็นการเหมือนการต่อยอดโอกาสให้เรามีงานทำได้ฝึกพัฒนาฝีมือตัวเอง แล้วก็ได้สร้าง
โครงการนี้คือเรียนฟรีหมดทุกอย่างเลย มีที่อยู่ฟรี เรียนฟรี กินฟรี จบมาคือมี
การยูนิเซฟประเทศไทยได้เห็นความสำคัญและผนึกพลังร่วมสร้างศักยภาพเด็กไทย ให้เป็นพลังทางเศรษฐกิจและสังคมต่อไป
I think it is feasible. Even.